สวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อยู่แล้วนะคะ ว่ามาแล้วค่ะ รายงานตัวนะคะทุกคน 3 4 ใช่อ่ะมาแล้วจ้าก็ถึงเหมือนเดิมนะคะทุกคน พบกับช่วงแรกของวาเลยนะคะ ได้แก่ช่วงเมาส์มอยจ้านะคะ นิดนึงนะคะ ทุกคนจะบอกว่าก็คือว่าอย่างที่เราดูข่าวกันหลายช่องทางจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่าทีวีอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือด้านของภาคใต้ของไทยเรานะคะ ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ ถือว่าปีนี้ประสบว่าน้ำเยอะนะคะทางภาคใต้แล้วก็เป็นที่แบบรุนแรงนิดนึงแล้วกันนะคะ ได้รับผลกระทบอย่างมากมายเลยหลายจังหวัดทางภาคใต้จะเป็นจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังขาดแคลนพวกอาหารนะคะ น้ำดื่มรักษาโรคเครื่องยังชีพต่างๆ ประมาณนี้เลยนะคะ อย่างเช่นจังหวัดยะลาก็บอกว่า ถูกกระทบอย่างหนักผลกระทบอย่างหนักเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเราก็อยากจะให้แบบนะคะร่วมกันช่วยเหลือทางภาคใต้ของเราขณะนี้ด้วยละกันนะคะว่าก็อยากเป็นอีกกระบอกเสียงช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือจะบอกทุกคนว่าสามารถร่วมบริจาคกันได้นะคะ ทุกคนที่สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะร่วมกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ เลขที่บัญชีนะคะบริจาคได้ที่เลขที่บัญชี 034 นะคะ ทุกคน-1นะคะ แล้วก็-09640-7นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน 034-1-09640-7 นะคะ เพื่อนำรายได้ตรงนี้ไปทำอาหารปรุงสุกนะคะ อาหารแห้งหรือว่าน้ำดื่มยารักษาโรค เครื่องยังชีพต่างๆ ให้กับทางพี่น้องภาคใต้ของเรานะคะ คนไทยเราไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกันค่ะ โอเค ช่วงต่อไปของว่าเลยนะคะ ได้แก่ช่วงรีวิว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  รีวิวแล้วนะคะทุกคนนะ ช่วงที่สองของว่านะคะได้แก่ช่วงรีวิวรีวิวรีวิวแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้ว่าจะมารีวิวครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ที่ว่าใช้เองนะตอนนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเป็นแบรนด์คนไทยทุกคนถ้าบอกชื่อไปทุกคนต้องรู้จักแน่ๆนะคะ เห็นตามเฟซตามตอ YouTube ต่างๆเลยนะคะ แล้วแบบผลลัพธ์คือทุกคนแบบใช้ดีกันแล้วก็เขาขายดีด้วยนะคะ จะบอกว่าคลิปนี้ว่าไม่มีสปอนเซอร์นะ no spon นะคะ ทุกคนว่าซื้อเองว่าใช้เองได้ผลดีว่าเลยบอกทุกคนนะจ๊ะ ถ้าบอกชื่อไปทุกคนต้องรู้จักแน่ๆแบรนด์คนไทยนะคะ นั่นก็ได้แก่ทะดามนี่เลยนะคะทุกคนเป็นครีมนิสิตนะคะ เป็นเกลือชมพูนะคะ นิสิตครีมนะคะ จะบอกว่าครีมตัวนี้นะคะเป็นครีมที่เป็นครีมทำจากผลึกเกลือหิมาลัยนะคะทำจากเกลือหิมาลัยสีชมพูเลยนะคะ อันนี้เนี่ยช่วยป้องกันเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ลดความหมองคล้ำของผิวหน้าให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ คนที่มีผิวแห้งกร้านนะคะ ก็คือว่าจะทำให้ผิวหน้าดีขึ้น ชุ่มชื่นขึ้นนะคะ อิ่มน้ำผลแล้วก็ทำให้รูขุมขนนะคะ มีความกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ผิวหน้ามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น คนที่เป็นสิวเห่อหรือเป็นผดได้เยอะ เมื่อใช้แล้วนะคะ สิวยุบลง ผดก็ยุบลงด้วยนะคะ จะบอกตัวนี้เลย อย่างตัววาเองนะคะ เป็นคนชอบมีกระเล็กๆนะคะ กระจากแดดนะคะ แล้วก็คือน่าจะแบบเป็นรอยดำรอยแดงเยอะอะไรอย่างเงี้ย โดนแดดมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็คือใช้ประมาณ1อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยที่เป็นปัญหาที่ผิวหน้าของเรามันจางลงจริงๆ กระมันก็ดูจางลง แล้วก็รอยดำรอยแดงของวาแบบหมองคล้ำจุดต่างจุดดำๆต่างๆนะคะ ดำๆมีความจางลงทุกคนนะคะ สีมันอ่อนลงด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้ามีความกระจ่างใสนะ คือมันค่อยๆกระจ่างใสไม่ใช่ว่าปุ๊บใช้ปั๊บขาวเลยไม่ใช่นะคะ อันนี้คือทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีสารเคมีเลยนะคะ ผ่านการทดสอบจากสำหรับผิวหนังแล้วเนี่ยคือแบบให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่มีสารเคมีทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารเติมแต่งสีต่างๆ ไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดๆเลย ทุกคนไม่ต้องกลัว ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ทุกสภาพผิวหน้าคือใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าส่วนผสมหลักเลยนะคะ มีวิตามิน B3 นะคะ แล้วก็มี tranexamic acid whitening นะคะ มีผลึกเกลือฮิมาลัยสีชมพูอย่างที่รู้กันนะ แล้วก็มี hyaluronic acid นะคะสกัดจากรากไม้ทั้งหมด 3 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ยผิวทุกสภาพผิวหน้าคือใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยวาสั่งมาจากทางเพจของเขานะคะ เพจนิสิตไทยแลนด์เลยนะคะ กระปุกเนี้ย1กระปุกเนี่ย จะราคาอยู่ที่ประมาณ 290 บาททุกคน แต่เขาก็มีโปรนะ ต้องว่าจะไม่ได้ว่าประมาณโปรมีอะไรบ้างต้องดูทางเพจเขาแล้วกันนะคะ ซื้อมาขวดเนี้ยเล็กๆนะคะ 290 บาท ที่วสันต์ก็มี แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ไปวสันต์คือ ก็ซื้อตามเฟซตามเพจเขาอะนะคะ ทุกคนที่วสันต์ก็มีเคยเห็นอยู่นะ อันเนี้ย อันนี้คือเป็นกล่องให้ดูก่อน นี่กล่องเขาน่ารักมากนะคะ เป็นแบบขาวชมพูนะคะ นี่เลยเขาก็มีการเคลมมาบอกว่า ผิวหน้าจะกระจ่างใสสว่างสว่างใน 14 วันนะคะ เป็นเกลือหิมาลัยนะคะ ครีมนิสิตครีมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยว่าลองใช้มาประมาณ 1 สัปดาห์หรือว่า 1 อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ย เมื่อก่อนน่ะ ไอ้ตรงตัวทีของวาทีโซนใช่ป่ะ มันชอบมันช่วงกลางวันอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้ปั๊บอะค่ะ ความมันมาลดลงนะ แล้วก็รอยดำรอยแดงจุดดำบนใบหน้ากระเล็กๆ ดูจางลงนะคะ ดูเบาบางลง แล้วก็ผิวหน้าคือค่อยๆสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถามว่าใช้ต่อไหมใช้ต่อชอบมากเลยนะคะ แบรนด์คนไทยแล้วก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ แต่นิดนึงว่าอยากจะให้เขาทำแบบขวดใหญ่กว่านี้นะคะ ต่อให้อัพราคาขึ้นก็ไม่ว่า ขอให้ขวดใหญ่กว่านี้ได้แบบใช้ปริมาณที่มันเยอะขึ้นหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่แบบชอบใช้อ่ะ เราจะมาดูของเนื้อครีมของน้องในสีครีมนี้เข้ากันนะคะ จะบอกว่าเป็นครีมสีขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แบบว่าเขาจะมีในส่วนของฝาปิดมาให้แบบนี้นะ เป็นแบบฝาปิดนะคะทุกคนแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะเปิดฝามานะคะแล้วก็เปิดตัวนี้ออกใช่ไหมคะเป็นฝาแบบนี้นะอย่างนี้เลยทุกคนแล้วเป็นครีมส่วนของขาวๆสีขาวๆแบบนี้ นะจ๊ะแล้วก็ ครีมของเขาเนี่ยมีความบางเบาเกลี่ยง่ายมากทุกคนมันแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวว่าจะแต้มที่หลังมือให้ทุกคนดูก่อน นี่นะคะ ครีมเขาบางเบามากทุกคนแล้วก็มีความเกลี่ยง่าย นะคะ กลิ่นหอมมันอ่อน นะประมาณนี้ทุกคนแล้วแบบทาแบบซึมซับเร็วมากแล้วก็น่าจะชุ่มชื่นทุกคนอ่ะเดี๋ยวว่าจะทาทุกคนดูเลยนะคะจะบอกว่าอันนี้คือก็คือหน้าสดเหมือนกันคือแบบ มาแบบนะให้ดูเลย นะคะทุกคนแล้วก็แบบทาที่หน้าให้เลยให้เดินนะคะทุกคน ก็ทาไปค่ะทุกคน 4-5 จุดแล้วก็ว่าไปนะคะที่แบบบริเวณที่เอ็มมีปัญหาฝ้ากระอะไรที่แบบความนุ่มความดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทาไปบนๆไปนะคะ จะมีความเกลี่ยง่ายมากแล้วมันบางเบามากทุกคนเนี่ยเนื้อมันบางเบามากเกลี่ยง่ายมากค่ะเราก็ทาช่วงกลางคืนนะคะตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยใครจะทาช่วงเช้าก็ไม่ว่ากันนะทุกคนเช้าทาได้เหมือนกันนะคะก่อนแต่งหน้าจะบอกว่าทาก่อนแต่งหน้าก็ดีอยู่ว่าอะไรปะเครื่องสำอางมีความติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนนะแล้วก็แบบหน้าก็แบบมันน้อยลงทุกคนจุดด่างดำนะคะฝ้ากระก็จางนะจางลงด้วยนะคะใครเป็นฝ้าหนาๆคือใช้ได้เลยนะคะนี่ก็คือแบบใช้ดีมากซึมซาบเร็วมากทุกคนหน้าให้แบบมีความชุ่มชื้นมาแล้วก็มีความเรียบเนียนค่อยๆกระจ่างใสมันยิ่งขึ้นด้วยประมาณนี้นะจ๊ะราคาไม่แรงแบรนด์คนไทยค่ะอยู่ที่290 บาท1กระปุกประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็หาซื้อได้แล้วกันวสันต์ก็มีทุกคนว่าก็เห็นที่วสันต์ก็มีนะแล้วก็เพจ ของเขานิสิตไทยแลนด์นะคะเรือไปดูเอาละกันนะจ๊ะเป็นต่อก็จะมีขายคือจะมีหลายช่องทาง Shopee Lazada อะไรก็ว่าไปแต่ทุกคนต้องการจะสั่งซื้อละกันนะจ๊ะ ใช้ดีนะคะบอกต่อนะคะแล้วก็แบบสินค้าแบรนด์ของไทยด้วยนะคะอ่ะนิสิตครีมจ้าครีมเกลือฮิมาลัยนะคะโอเคคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมารีวิวบอกต่อก็ติดตามคลิปหน้าละกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้วาต้องไปก่อนนะคะสวัสดีกุมค่ะสวัสดีค่ะ นิสิตครีม